ผู้ชนะสิบทิศตอนที่สองร้อยยี่สิบสาม ทหารแปรภายในกำเริบตอนที่สอง พระอัครเทวี รับคำแจ้งกระจ่างกระนั้นก็ว่าไขลูท่านแนะนำดังนี้ที่มืดมัวไม่เห็นมาแต่ก่อนก็กลับได้เห็นอันทหารตัวนายพอจะพูดจาเรื่องนี้ มิใช่จะไม่มีตัวเสียเลย ไขลูก็ว่าพระแม่เจ้าอยู่หัวจะนอนใจในการนี้ไม่ได้ ต้องเร่งให้คนข้างเรารีบทำการไว้ เพราะการศึกร้อนรนขึ้นอย่างนี้ หน้าที่ตองบุญยีตัวนายใหญ่ฝ่ายตองอู จะบอกกล่าวไปข้างบ้านเมืองตน ขณะนี้ทหารตองอูตัวนายมีน้อย แต่ข่าวศึกติดแปรรู้ไปถึงที่โน้นเมื่อใด เมื่อนั้นกำลังเพิ่มก็จะถูกส่งมาจากตองอู จะทำการเบื้องหน้าเห็นว่ายากอยู่ จงเร่งให้เรื่องเฉาในเจ็ดแปดวันนี้จงได้ พระอัครเทวีก็รับคำเอาแล้วว่า ไขลูท่านจงวางใจเสีย และวานขอบคุณจิสเบงให้ข้าพเจ้าด้วย อันหนึ่งเรารับทำการภายในให้สมคะเนแล้ว ไขลูและเสียงโคนภายนอกอย่าได้ปล่อยให้การเสีย ไขลูก็ว่าข้อนั้นอย่าทรงพระวิตกเลย สอพิญญาหมายใจสิ่งใดเป็นสำคัญ สิ่งนั้นพระแม่เจ้าอยู่หัวก็ตระหนักแล้ว มีหรือทหารหงสาวดีทั้งปวง จะไม่กระหายเข้าแปรเอาความชอบแก่ตัวนายตนไว้ สองฝ่ายตกปากคำเป็นที่แข็งขันต่อกันแล้ว ไขลูก็ลาออกจากพระราชอุทยาน ให้ระแทะหลวงมาส่งถึงบ้านประขันบุญยี และไขลูก็ว่าแก่บุตรีประขันว่า จิสเบงใช้ข้าพเจ้าถือหนังสือว่ากล่าวยังท่าน จะกลับมือเปล่า และไม่ได้ถ้อยคำข้างท่านไปบอกจิสเบงบ้างก็ดูกระไรอยู่ ขอโชอ้วแม่จงหักอางขนางเสีย กล่าวกล่อมใจอย่าให้จิสเบงพลุ่งพล่านนัก ตั้งหน้าทำการให้เหมือนที่ออกปากไว้เถิด ข้างท่านนั้นมั่นคงอยู่แล้วคอยตั้งหน้านับวันอันจิสเบงทำการสำเร็จ นางโชอ้วเห็นแก่การได้ลงแรงก่อไว้ใหญ่หลวงแล้วไม่ขัดคำไขลู จึงว่าไป จะให้เจ้านายทหารตองอูค่ายนอกคลายใจตามคำไขลู และไขลูกลับคืนไปค่ายนอกเมืองแปรแต่ในเวลาวันนั้น จิสเบงหนแรกเห็นไขลูอดพอไม่ได้ก็ว่า ไขลูท่านรับอาสาข้าพเจ้าเพราะเนื้อแท้จะไปหาที่หย่อนใจในเมืองหรือ ไปเช้าจึงกลับต่อเย็นแทบสิ้นเพลาประตูเมืองปิด ไขลูเจ้าอุบายก็ว่าจิสเบงท่านอารมณ์หนุ่มใจร้อนกรณีแล้ว จึงเกือบรอนความสวัสดของตัวเองเสียก็ครั้งหนึ่ง เพราะตะปูมตะปามเอานางเนื้อทรายอันไม่คุ้นต่อเล่โลกี ก็แหละนางโชอ้วนางเคยชายหรือ จักได้กล่าวความสวาทออกมาสู่ชาย แต่พอนางได้อ่านหนังสือท่านแล้วหน้าซ่านด้วยเลือดแล่นแรงแล้วว่า คำท่านในหนังสือทำเอามืออ่อนไม่อาจต่อเนื้อความตอบแล้ว สั่งมาเพียงคำสั้นว่า สิ่งใดปรากฏแก่จิสเบงสิ่งนั้นก็ไม่ใช่เป็นของใหม่สำหรับอกนาง โชอ้วคนงาม จะให้ข้าพเจ้านำคำตอบมาเพียงเท่านี้ แต่ข้าพเจ้าเป็นคนหนุ่มมาก่อน จึงรู้ใจท่านเป็นอันดี เกรงแต่ว่าไม่เห็นลายมือถนัดแล้ว จิสเบงท่านจะไม่อาจนอนค่ายได้โดยสงบ ฉะนั้นจึงสู้รอว่าวอนเอาลายมือลูกสาวประขันมาให้ท่านชื่นใจจนได้ จิสเบงก็ชอบใจอยู่แลแต่วันเข้าไปในเมืองแล้วไขลูก็คอยจับเสียงอันจะมาแต่ในเมืองอยู่ ครั้นอยู่สามสี่เพลา ไขลูยินพวกทหารตองอูในค่ายนั้น ที่ถึงเวรได้ไปในเมืองกลับคืนมาแล้วเล่าเหตุที่ทหารตองอูและแปรเกิดวิวาทกันขึ้น แล้วยกพวกเข้ารับมือกันเป็นเหตุใหญ่ก็ยินดี ไขลูนำเอาข่าวมาบอกจิสเบงเป็นที่เริงอยู่แลว่า วันนี้ไม่กี่เพลาก็คงสมปรารถนาเราแล้ว โดยเหตุวิวาทนับวันแต่จะลุกลามใหญ่โตสืบไปท่านจงทำตัวเตรียมไว้ให้แข็งมือเถิด รอวันทหารแปรกำเริบขึ้นถึงขีดเมื่อใดเมื่อนั้นการจะเปิดให้เสียงโคนรุดเอาเมืองก็จะเป็นไปได้สะดวกโชอ้วนางงามจากหนีจากเรือนแขนท่านจิสเบง หาพ้นไม่แล้ว จิสเบงต้องคำไขลูดั่งใบเรือต้องลม ก็แต่งให้ทหารอื่นเข้าไปในเมืองทำทีว่าจะฟังข่าวเพราะมีใจเจ็บร้อนด้วยทหารตองอู และไขลูนั้นไม่ยอมกลับเข้าไปในเมืองอีกเพราะเห็นวันคืนกระชั้นร่วมหัวงานเข้ามา แล้วตัวเข้าไปพลุกพล่าน ผีว่าเนื้อความเกิดขึ้นจากเสียการไป จึงสู้อดใจคอยฟังข่าวอยู่แต่ในค่ายใกล้จิสเบง แต่อยู่มาวันหนึ่ง ทหารในค่ายอันไปในเมืองกลับมาแจ้งความภายในแก่จิสเบงด้วยเสียงปราโมทยินดีว่า แต่นี้ทหารแปรที่กำเริบ ดังว่าหนูอยู่ไกลแมวนั้นเห็นจะลดลงแล้ว ด้วยนายกองช้างนายกองม้านายกองเท้า มิตรคู่ใจบุเรงนองนายทัพคนเก่านั้นคืนมาแปรณวันนี้แล้ว จิสเบงยินกระนั้นก็ตกใจอยู่ มองตาไขลูอันอยู่ข้างเคียงเจ้าคนบอกความนั้นด้วยแล้วลูกขุนพลตองอูก็ซักเอาว่า ทหารทั้งสามนี้มาแต่ตองอู ยังจะมีพลติดตัวมาด้วยเท่าใดหรือ เจ้าทหารเลวผู้นั้นก็บอกว่า ไม่เห็นพลมาด้วยสามนายกองเลย เห็นแต่ยะแม่สิงผู้เฒ่ารองปลัดทัพ กับคนที่เป็นทูตกลับตองอูเท่านั้นที่มาด้วย แล้วเจ้าคนทหารที่เห็นความภายในก็เล่ายาวออกไปอีกว่า ปัจจุบันนี้เห็นตัวนายฝ่ายเราป้องกันชาวแปรขนองกำเริบด้วยความคิดสุขุมนัก ท่านเจริญกโบสีอ่องเนงบามาถึงเพลาน้องเพนวันนี้ ก็ลงมือกระทำการทีเดียว จิสเบงซักเอาว่าซึ่งสามนายกองยกมือทำการนั้น หมายถึงคุมคนตองอูชาวเราออกกระนาบเอาชาวแปรที่ฮึกกระนั้นหรือ ทหารนั้นตอบว่าหาไม่ได้ดอก แม้นท่านนายกองทำดังนั้น มาดว่าข้าพเจ้าปัญญาซามก็ยังเห็นว่าสุขุมไม่ แต่นี้ในว่าเป็นความคิดท่านเจริญกโบนายกองช้าง คือสั่งเอาสีอ่องตัวนายกองข้างตองอูไปเป็นใหญ่ณโรงทหารแปร และเอามองอ่อนนายกองช้างแปร อันเป็นใหญ่ณโรงทหารแปรเดิมนั้น กลับมาควบคุมทหารตองอูเป็นตัวรองท่านตะคยี ตัวนายทั้งสองเปลี่ยนกันคุมเสียดังนี้ไพร่ก็ค่อยรามือลงมิหนำสามนายกองเราก็เที่ยวเล่นเป็นการสนุกปะปนอยู่ในที่ชุมนุมชนอันมีทหารแปรตื่น ทหารใหญ่ทั้งสาม มิได้สอดอาวุธติดกับตัวเลย ทหารแปรที่ฮึกหาญก็กลับเกรงไปเอง ทั้งทหารตองอูอันแต่ก่อน ถ้าทหารแปรอยู่ที่ใด มักแซงเข้าไปที่นั้น ก็ไม่กระทำดังนั้นอีก ด้วยเกรงสามนายกองจะเอาโทษได้ จิตเบงฟังแล้วก็ให้ทหารผู้นั้นออกไป แล้วว่ากับไขลูว่า ข้าพเจ้าเหมือนโจรใจบาปแล้ว ยังจะหวงชื่อตัวว่าทำการคุมข้างในเมืองเรียบโดยปัดให้เรื่องร้อนเกิดขึ้นแก่ตาคยีทั้งนี้ ไม่เห็นประโยชน์ใหญ่ข้างภายหน้าเลย ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาจะทำการเอาหน้ากับตองอูแล้ว บัดนี้เล่าคนทั้งสามซึ่งชาวแปรเกรงชื่อก็มาถึง จะหยุดยั้งนานไปจะแพ้ภัยตัวเอง ฉะนั้นข้าพเจ้าหมายใจจะเร่งให้เสียงโคนทำการเสียในวันสองวันนี้ ไขลูก็ว่าท่านจงยั้งไว้ก่อน จะด่วนลงมือนอกจากการจะเป็นหมันแล้ว ท่านเองจะฉิบหายเสียเพราะแปรสงบแล้ว มาดว่าค่ายเราแต่แก่เสียงโคนชาวตองอูอยู่ภายในกำแพงก็คงรักษาแปรไว้ได้โดยอาศัยแปรซึ่งกลับคืนดีนั้นช่วยเป็นกำลัง บัดนี้ฝ่ายศัตรูเราได้กำลังตัวนายรวมทั้งยะแมสินมาช่วยถึงสี่นั้นดอก จึงพอเฉลี่ยการปกครองทั่วถึงบ้าง การจึงพอสงบลงชั่วครู่ แต่อาการที่แปรกำเริบทั้งนี้มิใช่แปรกำเริบเอง เนื้อแท้เกิดแต่ได้กำลังจงใจหนุนให้กำเริบ ขาดคนมองเมื่อใด ก็จะกลับฮือขึ้นอีกเองอันหนึ่งเมื่อการวิวาทระหว่างทหารทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้นดังนี้ ฝ่ายตองอูจะกักทหารตัวก็กักมิได้เพราะยามศึก จำต้องจัดแจงออกตรวจตรา ข้าพเจ้าจะคิดแยก เอาไอ้สามคนอันมาแต่ตองอูไปเสียจากภาระอันจะช่วยตะคยีรักษาการข้างภายใน จิตสเบงก็ว่าท่านจะทำประการใดเล่าไขลูก็ว่า ค่ายตองอูและหงสาวดีประจันหน้ากันอยู่บัดนี้ ข้าพเจ้าไขลูจะถือคำสั่งท่าน สมทบด้วยทหารกองคอยเหตุในยามศึกนี้ และจะลอบไปถึงค่ายหงสาวดีถึงตัวเสียงโคนได้สะดวก ข้าพเจ้าจะว่ากล่าวให้ต่อไปทางด้านน้ำจงให้สอพิญญามหาอุปราชหงสาวดี นำเรือใหญ่น้อยเข้าตีด้านบิดาท่านให้หนัก ทำทีดั่งจะปล้นด้านน้ำให้แตกลงไป ก็แหละเกลือไอ้เจเด็ดทั้งสามมาแปรบัดนี้ยังลอยตัวปกติอยู่ไม่มีตำแหน่งประจำอยู่ สักแต่ว่าด้านไหนหนัก ก็คงเข้าช่วยด้านนั้นเอง พวกหงสาวดีตีด้านน้ำหนักแล้วตะคยีคงเห็นการประจันด้วยหงสาวดีเป็นการสำคัญกว่าก็จะส่งบุตรและศิษย์มันไปช่วยราชการด้วยท่านตองบุญยี ต่อแต่นั้นในเมืองก็จะลาจนอีก แล้วท่านจิสเบงจึงค่อยเปิดทางให้เสียงโคนเดินเข้าเมือง จิสเบงก็เห็นชอบด้วยคำไขลู และคืนนั้นเดือนมืดเหมาะแก่การแล้วแต่ยามต้นหมู่เสาะเหตุลาดตระเวนฝ่ายตองอูจะออกทำการ จิสเบงก็ไปด้วยไขลู ถึงทหารตองอูอันจะออกไปทำการแปดนาย แล้วเจ้านายบังคับค่ายคนใหม่จึงว่าแก่หมู่ลาดตระเวน วันนี้เรามีการสำคัญจะสังเกตการด้านนอก จึงฝากคนสนิทหนึ่งให้ออกไปด้วยเหล่าท่านแทนตัว อันหนึ่งราชการในคืนวันนี้ หมู่ท่านทั้งแปด จงฟังคำคนสนิทเรา คนทั้งนั้นไม่รู้ต้นมูลก็รับคำและออกมานอกค่ายชายป่าแล้วไขลูจึงว่าแก่หมู่ของตัวว่า ธรรมดาท่านทำการที่เคยมาก็เดินทางรวมกันเป็นหมวดหมู่ คอยแต่ปะทะมิให้ข้าศึกฝ่ายโน้น ส่งคนล้ำเข้ามาดูการภายในแนวของเรา แต่ทว่าวันนี้นายเรายังประสงค์จะได้ความยิ่งกว่านั้นด้วยทราบมาว่าณชายป่าด้านตะวันตกแปรนั้น ตกดึกทหารหงสาวดีลอบมาสำรวจเนืองๆ ฉะนั้นเป็นหน้าที่ของพวกท่านทั้งสิ้นนี้ จะเฝ้าดูชายป่าด้านสำคัญกระทั่งเห็นการสงบ ใกล้รุ่งแล้วจึงถอนกลับมาพบข้าพเจ้าตรงที่นี้หากคนหงสาวดีมาน้อยตัวกระไรแล้วพวกเราเร่งกุมให้ได้ตัวไว้สักคนหนึ่ง เราจะได้รีดเอาความว่าพวกมันปรารถนาอันใด ครั้นคนทั้งหมู่หลงเชื่อไปซุ่มอยู่ด้านตะวันตกแล้วไขลูก็แยกจากพวกเหล่านั้นผละออกไปค่ายหงสาวดี โดยที่พวกตัวมาด้วยมิได้รู้กลเลย ต่อถึงแนวข้าศึกแล้วเสียงโคนวางคนไว้พร้อมมูลอยู่ ทหารซุ่มรายทางเห็นคนขับม้ามาประหลาด ก็เอาตัวเข้าไปส่งนาย และตัวนายฟังคำเฉลยเสียงพิกลว่า จะพบเสียงโคนขุนพลเองกระนั้น ก็พาตัวเข้ามาหาแม่ทัพในกลางดึก เสียงโคนเห็นไขลูจำได้ ก็ขับคนออกไปจากที่นั้นแล้วจึงว่าหนแรกข้าพเจ้าปะหน้าท่านกลางสนามยุทธจำไม่ได้เลยว่าท่านไขลู คำท่านว่ากล่าวมาในหนังสือนั้นข้าพเจ้าก็ยินดีอยู่ และบัดนี้ผู้คนช้างม้าทั้งปวงก็ปรนพักเอากำลังไว้สมบูรณ์แล้ว รอแต่ข่าวดีมาจากท่านวันใด ธงชัยหงสาวดีก็จะชักขึ้นณกลางเมืองแปร ไขลูจึงว่าการภายในรัดตัว จิตสเบงก็อยากให้สำเร็จในเร็ววันนั้นดุจกัน ด้วยบัดนี้บุตรและศิษย์ตาคยีทั้งสองคืนมาแล้ว การวุ่นวายในเมืองอันข้าพเจ้าก่อไว้กำลังจะได้รูปแล้วก็กลับเสียไป ข้าพเจ้ามาวันนี้ โดยหมายใจจะให้เสียงโคนรู้ถึงอุบายอย่างหนึ่ง อันค่ายซึ่งเราและตองอูประจันหน้ากันนี้เสียงโคนท่านไม่พักต้องห่วงถึงจิตสเบงจะพาคนจู่ลูกเข้ามาตีดอก ฉะนั้นบัดนี้ด้านน้ำมหาอุปราชบัญชาคนผู้เดียว ขาดที่หารือราชการทั้งปวง จะทำการให้ตัวหักโหมนั้น ลางทีจะมีที่พลาดได้ ทุกวันนี้อาศัยแต่ข้างหงสาวดีมีเรือใหญ่มากกว่าดอก สอพิญญาจึงต่อมือด้วยตองบุญยีพอจะได้ ปัจจุบันนี้เราจะแยกทหารตองอูตัวนายที่มาใหม่ ให้ละจากคุมพลข้างในเมืองเสีย มากังวลอยู่ช่วยตองบุญยีทางด้านเรือ ครั้นแล้วในเมืองก็จะกลับลุกกำเริบขึ้นอีก เป็นสมอุบายที่ข้าพเจ้ากล่าวไว้ ท่านเสียงโคนไปช่วยมหาอุปราชสี่ห้าเพลาแล้ว ให้เหตุการณ์ทางน้ำหนักก่อน จึงค่อยกลับคืนมา ต่อแต่นี้อีกห้าวัน ข้าพเจ้าจะมาหาเสียงโคนท่านใหม่ และมาครั้งหลังนี้จะนัดวันกำหนดให้เสียงโคนท่านพาพลเข้าเมืองแปร เสียงโคนก็รับเอาคำ แล้วต่อแต่วันนั้นมา เสียงโคนก็ละให้ทหารรองดูค่ายแทน ออกไปด้านน้ำหน้าสันดอนโยมาพระโค ช่วยสอพิญญาทำศึกด้วยตองวุ่นยี แลมหาอุปราชหงสาวดีได้คู่คิดแล้ว ก็ทำการหักหานข้างน้ำ หนักยิ่งกว่าแต่ก่อน บางวันน้ำขึ้นขณะกลางวันแล้ว ทหารตะเลงคึกก็ถึงกับลอยเรือใหญ่เข้ามายิงธนูเพลิงตะขยีคอยฟังข่าวสงครามทั้งสองข้าง แล้วก็ให้สีอ่องและเนงบาไปช่วยแรงตองบุญยี และตัวตะขยีนั้นพาบุตรและสิบตัวไปยังที่บัญชาการกองขุนพลเอง ครูดาบเท่านั้นว่า ขุนพลอย่าว่าข้าพเจ้าปลีกตัวเอง อันการข้างในเมืองบัดนี้ชาวแปรกลับกำเริบขึ้น ข้าพเจ้าจะละเสียก็เกรงวันข้างหน้าจะได้รำคาญใจ และขอเอาเจเลงกโบผู้บุตรไว้ช่วยแรงคนหนึ่ง ตองหุ่นยีก็ขอบคุณตะขยีโดยอัธยาศัย